วันที่ 6 เมษายน วันจักรี พบกับสังเวียนแชมป์ชิงโชว์ การปะทะกันครั้งแรกของ 3 สุดยอดนักกินระดับแถวหน้าของเมืองไทย โอ๊ตกระเพาะล่องหน วายเจ้าชายแห่งการกินจุ และใหม่เจ้าหญิงแห่งการกินจุ ใครจะได้เป็นที่สุดในสงครามกระเพาะครั้งนี้ คนไทยทั้งประเทศต้องติดตาม วันที่ 14 เมษายน วันสงกรานต์ ด้วยมหกรรมชายหาด สตรีทสุดขั้ว Tour on the Beach กับกองทัพ extreme ที่จะมาสร้างความเร้าใจ stunt bike สเก็ตบอร์ด B-boy และเจ็ตสกีฟรีสไตล์ที่จะมาตีลังกาสร้างสถิติใหม่ระดับโลก วันที่ 2 พฤษภาคม ชดเชยวันแรงงาน เวอร์ชั่นที่ 1 พบกับการแข่งขันความเร็ว ของหัวรถไถเครื่องยนต์คูโบต้า งานนี้จะโชว์กันตั้งแต่การแต่งเครื่อง การดูแลรักษาเครื่องเพื่อสร้างความแรง และความเร็ว จนได้ผู้ชนะเลิศหนึ่งเดียว ที่จะเป็นสุดยอดนักแต่งเครื่องยนต์คูโบต้า วันที่ 2 พฤษภาคม ชดเชยวันแรงงาน เวอร์ชั่นที่ 2 พบกับสงครามแห่งการเปิดขวด กับการโคจรมาพบกันครั้งแรก ของสองสุดยอดนักเปิดขวดในตำนาน ระดับแถวหน้าของเมืองไทย เอกพลข้าวมันไก่ และมดแดงระเบิดขวด และคั่นเวลาของการประลอง ด้วยพ่อมดแห่งวงการเย็นเจี๊ยบ ที่สามารถทำให้น้ำอัดลม กลายเป็นน้ำแข็งด้วยเทคนิคต่างๆ งานนี้พวกเขาจะกลายเป็นตำนานแห่งวงการน้ำอัดลม วันพืชมงคลกลางเดือนพฤษภาคม พบกับภารกิจที่จะออกมาสร้างความ Amazing ให้กับผู้คน ด้วยมายากล street show เจ้าของตำนานเวทมนต์ที่ไม่มีใครกล้าเทียบเคียง พวกเขาคือ The Boy Street Magic และฟลุกมือปีศาจ กับมายากลระยะใกล้ ที่จะทำให้โลกต้องตะลึง พบทั้งหมดนี้ในกระบี่มือหนึ่ง วันหยุดนักขัตฤกษ์ ถ้าไม่ดีจริง เราไม่กล้ามาโชว์
กระบี่มือหนึ่ง